สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้พรรคร่วมรัฐบาลประยุทธ์ส่อแตกหัก ประชาธิปัตย์ ชูผลงาน 75 ปีสร้างอนาคตชาติ ซัดคู่แข่งหลอกชาวบ้าน อย่าเลือกคนโกหก ประชาธิปัตย์เปิดปราศรัยใหญ่ที่ชะอวดจุรินทร์ซัดคู่แข่งหลอกชาวบ้าน อ้างผลเลือกตั้งซ่อมโยงยกเลิกโครงการรัฐ นิพนธ์เดือด ชี้คนเล่นการเมืองอย่าโกหก ย้ำผลงานประชาธิปัตย์ 75 ปีสร้างอนาคตชาติ เป็นพรรคคู่บ้านคู่เมือง โดยเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 2564 ที่สถานีรถไฟชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ได้จัดการปราศรัยใหญ่ รณรงค์หาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายให้กับ นายพงศิน เสนพงศ์ ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ หมายเลข 3 การเลือกตั้งซ่อมสสเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคใต้ ได้ปราศัยบนเวทีว่ามีคนปล่อยข่าวถ้าไม่เลือกเขา โครงการรัฐบาลต่างๆจะถูกยกเลิก ขอบอกว่า พูดโกหกทั้งนั้นยังไม่เป็นสสยังโกหกขนาดนี้ ถ้าได้เป็นสสแล้วจะโกหกขนาดไหน แต่ตนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พูดไม่โกหก และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมอบให้ตนเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนไทย ดูแลจังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราช เพราะฉะนั้นโครงการต่างๆของรัฐบาลยังเดินหน้า ไม่มียุติ ไม่มียกเลิก ไม่โกหก ดังนั้นอย่ามาขู่ชาวบ้านกันอย่างนี้ นอกจากนี้ยังมีคนที่มาโกหกว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้พัฒนาอะไรในพื้นที่ภาคใต้ ผมถามว่าความจำสั้นหรือ ตั้งแต่ยุครัฐบาลนายชวนหลีกภัย ทำโครงการนมโรงเรียนให้เด็กนักเรียนได้กินในอดีต ปี 2536 จนถึงปัจจุบัน นี่หรือที่เรียกว่าไม่ทำอะไร หรือจะเป็นโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนก็เริ่มจากสมัยรัฐบาลนายชวนหลีกภัย นี่คือผลงานของพรรคประชาธิปัตย์ทั่วประเทศ เราสร้างอนาคตให้กับประเทศ เพื่อให้คนไปสร้างชาติ อย่างไรก็ตาม เรายังทำถนน4เลนทั่วภาคใต้ก็เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลนายชวน ที่พรรคประชาธิปัตย์พัฒนาพื้นที่และไม่ได้ทำเฉพาะภาคเรา แต่ได้สร้างพื้นฐานทั่วประเทศ ให้ทุกภาคมีถนน4เลน ทั้งหมดเป็นผลงานของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วใครหน้าไหนที่มาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีผลงาน นายนิพนธ์กล่าว นายนิพนธ์กล่าวอีกว่าเล่นการเมืองอย่าโกหก พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคสถาบัน 75 ปีมาแล้ว เราไม่ใช่พรรคที่อยากจะให้ใครเป็นนายก เราก็มาตั้งพรรคสนับสนุนชั่วคราว พูดได้ว่าเราเป็นพรรคคู่บ้านคู่เมืองตลอด 75 ปี ที่สร้างคนเป็นรุ่นๆ เพื่อพัฒนาชาติไทย 75 ปี ที่พรรคประชาธิปัตย์อยู่มาย่อมมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาด หากมีสิ่งใดผิดใจพี่น้องไป ต้องกราบขอโทษ และต้องจำไว้ว่าคนเล่นการเมือง ถ้าพูดโกหกตั้งแต่เริ่มอย่าเลือก พรุ่งนี้เหลือเวลาอีก1วัน ใครมีรถให้เอาไปเติมน้ำมันให้พร้อม เพื่อวันเลือกตั้งวันที่ 7 มีนาคม จะได้ออกมาเลือกนายพงศินเสนพงศ์ผู้สมัครเบอร์ 3 ให้สืบทอดสืบสานพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป ถ้าเลือกนายพงศินจะได้ของแถมเป็นตนมาช่วยดูแล จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย ต่อมาเวลา 19:30 น.นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่า จากการที่ได้มาลงพื้นที่ในหลายวัน ได้นั่งคุยกับชาวบ้านหลายคน เขาบอกว่าอย่าเลิกประกันรายได้เกษตรกร ตนขอย้ำว่าไม่เลิกนโยบายนี้ตราบใดที่พรรคประชาธิปัตย์ยังเป็นรัฐบาล เราจะเดินหน้านโยบายประกันรายได้ ช่วยชาวสวนยางและชาวสวนปาล์มต่อไป เพราะประกันรายได้เกษตรกร เป็นเงื่อนไขที่สำคัญเรื่องหนึ่ง ก่อนที่พรรคประชาธิปัตย์จะตัดสินใจ เข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวอีกว่า นโยบายประกันรายได้ของพรรคประชาธิปัตย์คือนโยบายสำคัญที่จะมาช่วยเกษตรกร และเป็นเครื่องช่วยหายใจในขณะที่ราคายางและราคาปาล์มตกและกำลังจะสิ้นลมหายใจ ช่วงที่ปาล์มและยางราคาตก นโยบายนี้ช่วยทำให้เกษตรกรได้มีเงินเข้ากระเป๋าได้มากทีเดียว ชาวบ้านมาบอกกับตนว่ามีบางคนบอกว่าถ้าเลือกเบอร์ 3 โครงการคนละครึ่งจะถูกยกเลิก คนในเขตเลือกตั้งที่ 3 จะไม่ได้โครงการคนละครึ่งหรือแม้แต่โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ผมบอกกับพี่น้องเลยว่าถ้าวันที่ 7 มีนาคมประชาธิปัตย์หมายเลข 3 ชนะ โครงการเหล่านี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการ เพราะโครงการนั้นไม่ใช่ส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรี ตนและรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์อีก 6 คนก็ยกมือให้กับโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราชนะ ดังนั้นใครก็ตามที่ไปบอกว่าถ้าเลือกเบอร์ 3 แล้วจะยกเลิกคนละครึ่ง มันพูดเหมือนเรากินแกลบ มันคิดว่าเราไม่สบาย แต่จริงๆ คือคนที่พูด มันไม่สบายมากกว่า นี่คือสิ่งที่ตนอยากทำความเข้าใจกับทุกคน ผมเห็นป้ายโฆษณาของพรรคการเมืองบางพรรคบอกว่าถ้าเลือกเท่ากับสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเขาพูดอย่างนี้ลืมประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้วหรือ วันนี้ประชาธิปัตย์เมื่อเข้าร่วมรัฐบาลก็ได้ทำทุกอย่างสนับสนุนให้ยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ2และ กำลังจะเข้าวันที่3ในวันที่ 17-18 มีนาคมนี้เรายืนยันว่าจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่รุกริกหรือโลเลนายจุรินทร์กล่าว งานนี้มีคนหน้าแตกยับฟัดกันนัวชาวบ้านฝากตบปากแรมโบ้ประชาธิปัตย์เตือนใช้บริการตัวกาลกินี หลังแรมโบ้ทวงบุญคุณแทนนายถามประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลได้เพราะใคร โดยเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 2564 นายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีที่นายสุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้กล่าวพาดพิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่เปิดเวทีปราศรัยใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชว่า นายสุพรอย่าทำตัวเป็นคนอยากดังบิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะการปราศัยของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคเป็นการกล่าวปราศัย นำเสนอนโยบายตามปกติเพื่อการบอกกล่าวประชาชนให้เห็นถึงความเป็นสถาบันทางการเมืองของพรรค การนำนโยบายที่ได้ประกาศไว้จนผลักดันเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเช่นโครงการประกันรายได้เป็นเรื่องปกติของการปราศัยอย่ากลัวความสำเร็จของโครงการประกันรายได้ นายสุพรเป็นนักการเมืองมานานน่าจะเข้าใจและควรใจกว้างในการรับฟังคนอื่นบ้างพรรคเข้าร่วมรัฐบาลไม่ใช่เข้าร่วมเพื่อประโยชน์ของพรรคหรือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของใครแต่เข้าร่วมเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชนคนอย่างนายจุรินทร์ไม่คิดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่อยากให้นายสุพรสับสนคิดว่าคนอื่นเหมือนกับตน การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรของนายจุรินทร์นั้นตนไม่เชื่อว่านายสุพรจะดูถูกว่าเป็นการช่วยเหลือแบบมั่วแบบหว่านแหสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินทั้งที่ประชาชนพี่น้องเกษตรกรได้ประโยชน์ส่วนที่นายสุพรกล่าวหาว่าใครก็เป็นรัฐมนตรีได้เพราะขอเงินลูกเดียวไม่ต้องใช้สมองนั้นนายราเมศกล่าวว่าขอเตือนคนพูดว่าควรใช้สมองคิดมากกว่าเพราะแค่พูดก็ยังไม่มีปัญญาพอจะสื่อสารออกมาอย่างสร้างสรรค์ได้เลย นายราเมศกล่าวว่านายสุพรอย่าทำตัวอยากดังจนเกินงามชาวบ้านในเขตพื้นที่ที่เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางชาวสวนปาล์มอ่านข่าวคุณสุพรแล้วไม่พอใจอย่างมากและฝากให้ตบปากเพราะดูถูกนโยบายที่ดีที่ช่วยเกษตรกรแต่ตนคงไม่ทำเพราะเสียดายมือไม่อยากเปลืองสเปรย์ฆ่าเชื้อเกษตรกรชาวสวนยางและสวนปาล์มฝากบอกไปยัง นายกรัฐมนตรีว่าหากให้คนแบบนี้ออกมาตอบโต้ก็จะเป็นกาลกิณีกับรัฐบาลเราอย่าเปิดศึกกันเลยเงียบๆบ้างก็ดีเพราะหากเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่ายและไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนช่วยการทำงานเพื่อประชาชนและประเทศจะสร้างสรรค์กว่าโดยก่อนหน้านี้นายสุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปราศัยใหญ่ช่วยผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขตที่ 3 นครศรีธรรมราชโดยระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ก่อตั้งมานานเป็นสถาบันทางการเมืองไม่เหมือนบางพรรคการเมืองตั้งมาเพื่อสนับสนุนให้ใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีว่าหากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หมายถึงพรรคพลังประชารัฐที่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรียืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อเลือกนายกเพียงอย่างเดียวพรรคมีนโยบายมากมายที่ทำให้ประชาชนและการเลือกพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกเพราะที่ผ่านมาทำงานเพื่อบ้านเมืองแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนายจุรินทร์ไม่ควรเอาเรื่องดังกล่าวมาปราศัยหาเสียงเพียงเพื่อขอคะแนนกับประชาชนเพียงหวังชนะการเลือกตั้งโดยไม่ระมัดระวังคำพูดเข้าใจว่านายจุรินทร์ต้องหาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรคแต่การปราศัยพาดพิงพรรคอื่นหรือบุคคลอื่นในลักษณะเช่นนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เป็นการดูถูกพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นทำให้ประชาชนเข้าใจในพรรคพลังประชารัฐหรือนายกรัฐมนตรีผิดไปนายสุพรกล่าวต่อด้วยว่านายจุรินทร์ต้องอย่าลืมว่าที่พรรคประชาธิปัตย์และนายจุรินทร์ได้เข้าร่วมรัฐบาลเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ส่วนหนึ่งก็มาจากพรรคพลังประชารัฐและมาจากพลเอกประยุทธ์เช่นกันสิ่งสำคัญนโยบายต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนในหลายนโยบายก็มาจากแนวคิดพรรคพลังประชารัฐและของนายกในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ดังนั้นหากนายจุรินทร์จะพูดอะไรออกไปขอให้คิดก่อนหรือให้เกียรตินายกหรือพรรคร่วมบ้างเพราะตนก็มั่นใจว่านายกเองก็ให้เกียรตินายจุรินทร์ในฐานะคนทำงานร่วมกันที่มีความจริงใจให้กันผมเองก็พอทราบมีพรรคการเมืองในรัฐบาลจ้องแต่ขออนุมัติวงเงินในครม.โดยไม่ได้มีแนวความคิดช่วยเหลือหาเงินช่วยรัฐบาลเลยใช้แต่เงินแก้ปัญหาเพื่อหาเสียงให้มีผลงานขอเงินครม.ลูกเดียวอย่างนี้ใครก็เป็นรัฐมนตรีได้ถ้าขอเงินลูกเดียวไม่ต้องใช้สมองแก้ปัญหาไม่คิดริเริ่มมาตรการใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงตามยุคดิจิตอล ซึ่งตรงกันข้ามกับมองว่านายกรัฐมนตรีมีแนวความคิดตั้งหลายเรื่องอาทิเช่นลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยแรงงานต่างจังหวัดคนละครึ่งเราชนะเรารักกันก็เพื่อนำข้อมูลเข้าสู่ฐานดิจิตอลเพราะจะได้ใช้ข้อมูลในการกำหนดนโยบายให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มไม่มั่วไม่หว่านแหสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินไม่ใช่คิดแต่จะผลาญเงินงบประมาณเพื่อหวังผลทางการเมืองของพรรคตนเองผมไม่อยากเห็นการใช้เวทีหาเสียงเลือกตั้งมาปราศัยเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่อึดอัดไม่สบายใจต่อกันและไม่อยากให้เสียบรรยากาศในการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ถ้าเป็นเพียงการปราศัยแบบกลอนพาไป ก็พออโหสิกรรมกันไปเพราะยังไงยังต้องลงเรือลำเดียวกันขอวิงวอนช่วยกรุณาระมัดระวังคำปราศัยที่จะทำให้เกิดความรู้สึกที่สะกิดใจกันยังไงยังต้องจับมือกันเพื่อประเทศชาติและประชาชนจนหมดวาระของรัฐบาลนี้นายสุพรกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เห็นกัดกันเองแล้วก็สะใจครับแต่ผมว่าเสนอนโยบายที่ดีให้ประชาชนตัดสินใจเลือกแล้วทำตามที่พูดให้ได้เหมือนท่านทักษิณดีกว่านะครับมีประโยชน์ต่อประชาชนที่อุตส่าห์ไปเลือกพวกคุณนะครับเห็นหน้าตาท่าทางไอ้บ้านี่แล้วผมก็ยิ่งมั่นใจนะว่าผมคิดถูกที่ไม่เคยคิดจะเลือกพลังประชารัฐ สมน้ำหน้าจริงๆขยะเปียกกับขยะแห้งมัดใส่ถุงรวมกันไปเลย เมื่อหมดประโยชน์ที่จะใช้งานแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะเขาไม่เอาไว้ใช้งานนานหรอกนกสองหัวหมาสองรางข้าสองเจ้าบ่าวสองนายทรยศต่อผู้มีพระคุณคนแบบนี้สักวันคงจะพบจุดจบที่ไม่ดีแน่ๆหน้าตาแบบไม่น่าคบเลยตาก็เหลือกปากก็หมาหน้าก็ไม่ค่อยจะดีนะเลียเก่งอีกต่างหาก ไอ้นี่นะมันสุดยอดมากไม่นานนี่แหละเดี๋ยวมันจะเดินสะดุดขาตัวเองตบปากมันน้อยไปนะผมว่าต้องจุดๆๆปากไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี